พบสมองช้านะฮะ โอ้ยโว้โว้โว้โอ้โอ้ เก็บภาพทันหรือเปล่าโห นู่นนะฮะ FC เยอะไปนะ ลงเลยฮะ ตามดูได้เลยฮะวันนี้ละฮะ
ไป15 ปีนี่โค้ชโจดึงมาหมดครับ
ลงเลยฮะ ตามดูได้เลยฮะวันนี้ละฮะ จ้าอีนี่ก็ดาราหน้ากล้อง พี่เตสู้สู้ เดินเดินเดิน อย่า พี่เตนี่ไม่เคยรอนะครับซัดเต็มทุกเม็ด พบยกขาสูงตลอดนะครับพบครับ รอบนี้ถ้าได้เหลืองอีกก็ไม่แปลกใจนะครับ เดินฮะเดินเดินเดิน หน้าสามตัวนี่คือ โดยเฉพาะพี่เตนะครับ ใครเจอพี่เตนี่คือต้องเจ๋งจริงนะครับ ความแข็งแรงนั้น ปักหลักตลอดเวลานะคะพี่เต เดินโคโจซังเดินเดินเดิน พี่เตลง พบเคลียร์ไว้พบมาที่แบงค์ แบงค์ตามมา ไปแบงค์ไปดีไปหน้าไป ได้แล้ว เดินเดินเดิน โอ้ย ไม่ถึงพบ สมองช้านะฮะ โอ้ยโอ้ยโว้โว้ โว้โว้โอ้โอ้เก็บภาพทันหรือเปล่าโห นู่นนะฮะ FC เยอะไปนะ อ้าวคุณค่าที่คุณได้ตัวท็อปใหม่แล้วนะครับมัวๆก็เข้าไปนะครับ เข้ายังไงวะเมื่อกี้ โอ้โหย ขอให้คานไว้สัก5 นาทีนะครับพอดีใจสัก5 นาทีนะครับ ไปแล้วฮะ หน้าไป ยาวยาวไม่มีกำแพงไม่มีเพดานนะครับตอนนี้โอ้โหพี่เตโคตรแข็งแรงไปละโอ้ยผิดมุมนิดหน่อย เห็นไหมล่ะว่าแล้ว เพราะเขาบุกอย่างนี้ ไปฮะทางฝั่ง ซ้าย ไหลมาเรื่อยโอ้โหดีนะครับเนี่ยดีนะครับเนี่ย ถือว่าดีนะฮะ ไปแล้วครับ ยาวไป แบงค์แบงค์แบงค์ปั๊บ พบได้ อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ขออีกนิดนึง ไม่ทัน ไปเลยพบวิ่งไปเลย ยิงยิงอุ้ยอุ้ย โอ้โห อาจารย์ ได้ไหมได้ไหมลูกได้นะสู้นะ สู้นะครับ ขอบคุณครับพี่อ้นขอบคุณครับ
One, two, three, come on!
โอ้โห ไปละ ไม่ได้ฮะ แบงค์ครับแบงค์นี่คือขยันสุดแล้วฮะ แบงค์พี่เตเนี่ยนะครับ ความหวังใหม่ของกระรอกขาวนะคะ โอเค ว้าว โอเค เลยยาวไปครับ ตอนนี้ยัง1 เท่าก็บุกผัดกันบุกผัดกันรับอยู่นะคะไม่ได้ หนีห่างกันมากนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นใคร ที่ พลาดพลั้งก่อนกัน เตครับ เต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 ไปที่ลีโอลีโออย่าไปหลังนะลูกโอ้ย พี่เตบอกยากไป พี่ภพไล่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 ตัวบางบางตัวบางบางนั้น แบงค์แบงค์แบงค์ไปที่นนนนโอ้โหเข้าเท้าเต็มเต็ม เดือดร้อนแล้ว เกือบไป
ในครึ่งแรกครับตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ที่1-1ครับ ดูว่า จะมีประตูเกิดขึ้นหรือไม่ครับแต่จังหวะนี้ได้ฟรีคิกครับยิงลูกนี้
น่ากลัวนะคะ โอเค
กำแพง
ซ้ำไกลมากไปหน่อย
ดูเกมกันต่อครับ นั่นครับปักธงชัยชุนวัน
พี่เตบังบอลสวยมากนะครับ
หมายเลข7 7มาที่13ได้ครับสกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่1-1ครับ
เริ่มครึ่งสองครับ ครึ่งเวลาหลังนะคะตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ที่1-1แต่ดูท่าทางแล้ว บุกหนักหน่วง มองไม่ออกเลยนะครับตอนนี้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะคะ แต่ทางวังลงน้อยนี่ดูท่าทางจะแข็งแรงกว่านิดและในทางเก่าเกมแล้วนั้นก็ทางวังลงน้อยก็น่าจะเยอะกว่าอยู่รวมถึงอายุด้วยนะคะ ตอนนี้ทั้งทีมของพี่ภพมีคนที่อายุเต็มคือพี่เตอยู่คนเดียว นอกนั้นก็คือ13ปลายๆนะคะ พวกเกิดปลายปีจะเสียเปรียบหน่อย ยิงยิงเลย ตีโอคุ้มข้างครับ ไปที่พี่เตพี่เตพยายามงัดให้พี่ภพพี่ภพงัดต่อไม่รู้ให้ใครแต่งัดไว้ก่อน โชแก้ ไอ้เอา ไปได้มันเบาเกินไป ไม่เป็นไรครับเอาใหม่โจกี้แรงขึ้นอีกหน่อยลูกครับ สู้ๆครับสู้ๆครับเข้าไปอีกแล้วครับเข้าไปอีกแล้ว เขาน่ากลัว ทำไมเขาทีมเวิร์กขนาดนี้ล่ะครับลูก เขาน่ากลัวมากเลย ยังไม่หมดเวลาก็ไม่รู้ว่าใครชนะนะครับ ไปครับไปครับยาวไปครับ เอ้ย พี่เตนะฮะความแข็งแรงของพี่เตนี่คือแบบพี่เตโอ้โหไม่ได้ครับ ออก เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่ดีละไม่ โอ้ยป๊อบ
วางลง ยังชิงตัดได้ครับโต้กลับมาหมายเลข19จะต่อแล้วครับ โอ้โห
สู้พี่เตสู้ลูก ไปลูกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว พบหายใจลึกๆหน่อยมีแรงหน่อยพบ
วังโรงเหนือครับขึ้นนำเป็น3-1ครับ วังลงน้อย